อยู่ที่งานเขาดาวโคราชนะครับ อยู่แถวๆศาลากลาง ตอนนี้อยู่ร้านทาร์ตไข่พระนครคนเยอะมาก ขาย <coughs> ชิ้นละ10 บาทครับ เดี๋ยวมาไปชมกัน คนเยอะจริง นะดูคนต่อแถวเช็คบิลนะ ร้านทาร์ตไข่พระนคร สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ นะ เยอะมากเลย หลายเมนูนะครับเนี่ย
แต่ชิ้นใหญ่ว่ะ
ชิ้นละ10 บาทครับทุกอย่างเลยนะคนก็รอต่อคิวกำลังเช็คบิลกัน นะเยอะมากเยอะมาก นะ อยู่โคราชครับอยู่ที่โคราชทาร์ตไข่พระนครครับเขาอบใหม่ๆนะตรงนู้น แล้วก็ทำกันเนี่ยตรงนั้นก็มีคนทำอยู่นะฮะ หลักๆก็จะเป็นทาร์ตไข่ครับมีหลากหลายไส้มาก ให้ดูคน
พอยังเน็ต เอาไหม ฮะ เอาไหม เดี๋ยวมึงกินอีก
เยอะครับมาไม่ขาดอะดูดิ <laughs> คนเยอะจริงๆ นะมาต่อคิวมาซื้อกันเลย เลือกเอาตามสบายให้ดูไปเรื่อยนี่ก็มีหลากหลายอัน แต่ก็ต่อคิวเช็คบิลกันนะต่อคิวจ่ายเงิน ขายดีจริง นะ นี่มี Facebook ด้วยนะครับ Facebook เป็นเพจ เข้าไปติดตามได้เลย ครับทาร์ตไข่พระนคร ให้ดูจริงมีแฟรนไชส์ด้วยนะครับ เผื่อมีใครสนใจมีแฟรนไชส์ด้วย แล้วก็ทำมาสดๆอยู่โน้น คนเยอะ เยอะจริงๆทาร์ตไข่เขาเน้นทาร์ตไข่และของเขามีทาร์ตหลายหลายไส้นะฮะ เผื่อมีคนถามผมนะครับเนี่ยทาร์ตไข่พระนครนะครับมี Facebook แฟนเพจแล้วก็มีแฟรนไชส์ครับเบอร์โทรตามนี้เลย 0969144463 นะครับทาร์ตไข่พระนคร และมีหลากหลายไส้มาก ครับ ขนมปังก็เยอะนะ แล้วก็ทำกันสดๆเลย ที่งาน เขาดาว นะงานปีใหม่โคราชนะครับ คนเยอะจริงๆ ขอบคุณทุกการติดตามครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ